สัญญาณเตือนมาแล้ว ก้อยรัชวิน เจ็บท้องเหมือนใกล้คลอด หลังเพิ่งย้ายไปภูเก็ต เตรียมตัวต้อนรับลูกชายคนแรกของครอบครัวแล้วสำหรับก้อยรัชวิน และตูนบอดี้สแลม ที่ตอนนี้ก็พากันย้ายครอบครัวลงไปตั้งหลักกันใหม่ที่จังหวัดภูเก็ต เป็นความตั้งใจของทางตูนเองตั้งแต่แรก หลังจากที่เดินทางไปถึงภูเก็ตแล้ว เจ้าตัวเล็กก็เหมือนจะรู้ตัวและส่งสัญญาณเจ็บหลอกมาบอกคุณแม่ก้อย จนคุณแม่ก็เกิดอาการกังวล ขอคำแนะนำจากคุณแม่แม่ท่านอื่นที่เคยมีประสบการณ์ค่ะ โดยเธอระบุว่าครบ เก้า เดือนแล้วหลังที่ลุ้นทุกวันว่าเขาจะเป็นคนเดือนกันยาหรือตุลากันแน่ ตอนนี้ได้รู้แล้วเป็นเด็กตุลาแน่นอน หลายคนที่ถามมาว่าก้อยจะคลอดแบบไหน คำตอบก็คือก้อยตั้งใจจะคลอดธรรมชาติค่ะ ตื่นเต้นมาก เพราะลุ้นทุกวันว่าลูกจะมาวันไหน ช่วยเป็นกำลังใจให้แม่ด้วยนะคะ เมื่อคืนแอบมีอาการเจ็บหลอกเหมือนอาการเจ็บเตือน แม่คนไหนเคยเป็นบ้างคะแล้วเจ็บจริงจะมาหลังเจ็บหลอกนานไหม ประมาณกี่วัน ใครมีประสบการณ์ช่วยแชร์มาได้นะคะ เผื่อมีประโยชน์กับคุณแม่มือใหม่ด้วย ท่ามกลางแฟนๆ ต่างเข้ามาส่งกำลังใจให้เป็นจำนวนมากค่ะ DramaNews ก็ขอให้ตัวเล็กออกมาร่างกายแข็งแรงและปลอดภัยทั้งคุณแม่และคุณลูกนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนไว้จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกันนะคะ บ๊ายบาย